โอ้โห สวัสดี เอฟ ซี ดูดิ คืออะไรอะ ทะเล แต่ว่าน้ำท่วม ดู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  แต่ว่ารถเรามันสูงอะนะ นี่นะจ๊ะ นี่เหรอจ๊ะ งบ โอ้โห คิดว่าอยู่อะไรนะ บ้านติดริมคลองไม่ใช่นะ อันเนี้ยสวนสุขภาพ ศรีราชานะจ๊ะ แต่ว่าน้ำท่วมถนน ตกแค่ประมาณเท่าไหร่เอง สองชั่วโมงเองนะจ๊ะ โน่นทะเลอยู่นู่นน่ะ เป็นไงล่ะ สวยงามนะจ๊ะ โอ้ยมันติดหมดเลยนี่นา
อ๋อที่โรงเรียนมันมากไป
โน่นมันติดยันนู่นเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี
มากไป
เออ ก็ไม่เคยเห็นน้ำท่วมแบบนี้เหมือนกันเนาะ โอเค โอเค แสดงว่ามันไม่มีอะไรหรอกเอาจริงแล้วอะ
ตัน
น้ำมันท่วมขยะ ไม่ใช่ ขยะมันท่วมท่อ แล้วเป็นไงรถเก๋งมันก็จะลำบากนะจ๊ะ คือรถกระบะดีที่สุด โห นี่ขนาดรถเราสูง มอไซค์ถ้าน้ำเข้าท่อก็พังอ่ะ
น้ำทะเลก็ลงแหละถามว่า
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ไม่เคยเห็นนะน้ำแบบเนี้ย จริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันน่าจะเป็นที่ขยะท่วมมากกว่า ขยะท่วมท่อดูดู โอ้โห นู่นทะเลมันอยู่นู่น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  เป็นไง รถดับนะจ๊ะ โอ้โห